สวัสดีครับพี่ๆวันนี้จะพามาดูวัตถุมงคลแบบหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นเสื้อเกราะเมืองนนท์ยุคปัจจุบันนี้ได้เลยครับเครื่องรางที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือตะกรุดโสรสมงคลหลวงตะวาดวัดสะพานสูงเกจิขมังเวทเมืองนนท์สืบสายพุทธคมหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามโดยสายนี้ครับต้องยอมรับว่าเรื่องคงกระพันชาตรีด้วยตำรับโบราณตะกรุดโสรสมงคลถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่สุดของวัตถุมงคลครับหลวงตะวาดนะครับท่านบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมีพระสุเมธาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์มีหลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูงและหลวงพ่อสุนวัดสารกุลเป็นพระคู่สวดโดยหลวงตะวาดนั้นสืบทอดพุทธาคมจากอาจารย์แปลกร้อยบางและยังเป็นทายาทในสายเลือดของปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอีกด้วยมีศักดิ์เป็นเหลนครับนอกจากนี้ยังมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงพ่อสุนวัดสารากุลได้รับถ่ายทอดตำนานหนุมานมาเต็มๆครับหลวงตะวาดนะครับได้ร่ำเรียนวิชาอย่างครบสูตรวิชาโสรสมงคลยันมหาอุดจนเกิดความชำนาญลงจานที่ใดเป็นอันว่าขลังว่าเหนียวชนิดที่ว่ากันภัยได้สารพัดท่านปฏิบัติตนอย่างสมถะครับไม่เลือกที่รักมักที่ชังลูกศิษย์ลูกหาเคารพกันอย่างหมดใจจนของแทนใจอย่างวัตถุมงคลของท่านเริ่มหายากและมีราคาแพงขึ้นทุกวันครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะได้ยันโสรสมงคลที่เขาเรียกว่าครบรอบครอบจักรวาลไปใช้เรียกได้ว่ายังพอจับต้องได้และยังพอมีให้เลือกหาพอสมควรครับฝากติดตามไลฟ์สดนะครับทุกวันพุธวันศุกร์วันเสาร์เวลาสามทุ่มโดยประมาณครับไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ครับประกันพระแท้ทุกรายการประมูลเริ่มต้นเพียงแค่ศูนย์บาทเท่านั้นแล้วพบกันนะครับในไลฟ์สด